สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พี่สายทองมาถึงบ้านแล้วเนาะไปเก็บสตรอเบอรี่มาค่ะ ก็เลยมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าสตรอเบอรี่ที่พี่สายทองไปเก็บมา มันประมาณไหนนะคะ ลูกใหญ่มาก ก็เก็บมาได้ประมาณแค่นี้นะคะ ฝนมันตกด้วยจ้ะ ฝนมันตกเราก็เลยวิ่งหนีฝนเนาะ <laughs> ก็ไปเก็บที่สวนเลยนะคะ เก็บสดๆกันเลย ทานสตรอเบอรี่กับพี่สายทองไหมเอ่ย ลูกใหญ่มาก มันใหญ่จริงๆนะคะเพื่อนๆ พี่ไม่ได้ซูมกล้องนะคะ กล้องก็ตามปกติเลย แต่ลูกมันใหญ่นะคะ นี่ สดๆเลยค่ะ จากต้นเลยนะจ๊ะ ถ้าจะถามพี่สายทองว่าทั้งหมดนี่พี่สายทองจ่ายตังเข้ามาเท่าไหร่พี่สายทองก็ไม่ทราบค่ะ เพราะว่าไปกับน้องสาวเนาะ แล้วน้องสาวก็เป็นคนจ่ายตังเนาะ แต่เราก็ไปเก็บที่สวนเลย เราเลือกเอาตามชอบใจเลยนะคะ จะเอาลูกเล็กลูกใหญ่ จะเอาขนาดไหนได้หมดจ้า เก็บไปกินไปก็ได้อีกนะคะ <laughs> ก็ทุกๆปีก็จะประมาณนี้เนาะ ก็เขาก็จะมีสวนเปิด แต่ว่าก็คงจะไม่ทุกสวนนะ เป็นแค่บางสวนที่เขาจะเปิดให้คนเข้าไปเก็บเองนะคะ อย่างกับลูกนี้ก็สวยมากเลย เห็นไหม สวยมากเลย พี่สายทองเป็นคนเก็บเองนะ ลูกนี้ เพราะพี่สายทองเก็บก้านยาว เพื่อจะหยิบก้านมันมาโชว์ให้เพื่อนๆดูนะคะ มาค่ะ ทานกับพี่สายทองไหมเอ่ย ถ้าอยากทานก็ มาทานกับพี่สายทองได้เลยนะ ปีละครั้งเอง สตรอเบอรี่เยอรมันจ้า นี่พี่สายทองยกกล้องขึ้นสูงๆนะ เพื่อจะ ถ่ายให้ได้เต็มๆนะคะ เราก็ลงมาที่เดิม สีสวยมาก แต่ตรงนี้พี่สายทองตั้งอยู่ แสงของหน้าต่างมันเข้ามานะ มันก็อาจจะ สีสันแปลกตาไปนะคะ แต่ว่า มันก็คงไม่ได้เกินความจริงไปสักเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆ พี่สายทองลองชิมแล้วที่สวน ชิมหลายลูกแล้ว รสชาติก็โอเคเลยนะ ใช้ได้เลย นะคะมาทานกับพี่สายทองเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ ไม่ว่าพรุ่งนี้หรอก คืนนี้แหละ พี่สายทองก็จะทำเค้กสตรอเบอรี่นะจ๊ะ ก็เค้กหน้าสตรอเบอรี่พรุ่งนี้พี่สายทองก็จะเอาเค้กหน้าสตรอเบอรี่ ที่พี่สายทองทำนี่แหละ ไปนั่งไลฟ์สดกับเพื่อนๆนะคะ ก็มาดูว่าหน้าตามันจะออกมาแบบไหนนะ <laughs> อยู่ที่ ประเทศไทย พี่สายทองก็ไม่เคยไปซื้อสตรอเบอรี่นะ เพราะพี่สายทองอยู่ที่พัทยานะคะ มันก็จะไม่ค่อยมีสตรอเบอรี่เท่าไหร่ แต่สามีเขาจะ ซื้อมาค่ะ เพราะถ้าเขาเห็นเขาก็จะซื้อมา แต่ว่ามันเป็นลูกเล็กๆเอง มันลูกเท่าหัวโป้มือของคุณผู้ชาย แล้วเนื้อมันก็จะแข็งกระด้าง คือ มันยังไงอ่ะ เหมือนยังมันแห้งๆอ่ะ แต่ที่นี่มันจะเป็นรสชาติคนละอย่างเลยเนาะ มันจะเป็นคนละอย่างกับประเทศไทยเลยนะคะ มันก็แล้วแต่สายพันธุ์ของแต่ละประเทศด้วย แต่ สำหรับยุโรปหรือยุโรปเนี่ย ยุโรปอเมริกาอะไรเนี่ย สายพันธุ์เขาก็จะมีใกล้เคียงกันนะคะ มันไม่ได้มีสายพันธุ์เดียวเนาะ ก็มีหลายสายพันธุ์นั่นแหละ แต่ว่า ก็จะออกมาใกล้เคียงกันค่ะ แต่ของประเทศไทยเรา ก็คืออาจจะได้ปลูกทางภาคเหนือนะคะ ทางเชียงใหม่เนาะ แล้วอากาศของทางเชียงใหม่ก็ สามารถที่จะปลูกสตรอเบอรี่ได้ หรือเดี๋ยวนี้คนไทยเราก็ สรรหามาทำสรรหามาปลูกนะ แต่ว่ามันก็ยังออกมารสชาติไม่เหมือนกันอยู่ดี ก็สำหรับคลิปนี้พี่สายทองก็ฝาก กดติดตามให้พี่สายทองด้วยนะ กดไลค์กดเลิฟให้พี่สายทองกันด้วยค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่าน ที่เข้ามารับชมคลิปของพี่สายทองนะจ๊ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอให้ทุกคนจงมีความสุขนะคะ ความสุขกับการกินสตรอเบอรี่ของพี่สายทองวันนี้นะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ